สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่องของเรากันอีกแล้วเนาะ เราก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะ ตัดต่อเยอะมากนะคะ ก็ ขอ ลงคลิปน้อยลงนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะก๊อปคลิปก็ได้นะคะ แต่ ต้องใช้แฮชแท็กซานอูไม่ก็ใช้แฮชแท็กที่เราสร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างแฮชแท็กไว้ใต้คลิปนี้เลย แฮชแท็กนี้ชื่อว่า แฮชแท็ก แฮชแท็กนี้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูเอาเองเนาะ จะมีแค่แฮชแท็กเดียวนะคะ อันอื่นจะมี เอ้ยไม่ใช่สิ มันจะมีแฮชแท็ก เป็นแฮชแท็ก เป็นแฮชแท็กเด็กโง่นะคะ ใครจะยืมคลิปเรานะคะ ยืมได้เนาะ แต่ ต้องใช้แฮชแท็ก แฮชแท็กอันนั้นด้วยนะคะแฮชแท็กเด็กโง่นะคะ เป็นแฮชแท็กของเราเนาะ ใส่แฮชแท็กเพราะมันคือการใส่เครดิตของเรานะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอันนั้นนะคะ มันตัดต่อนานมาก ถ้าจะยืมแล้วแบบไม่ใส่เครดิตให้มันตัดต่อนานมากเลยทุกคน มันตัดต่อคือแบบ นานแบบนานมากนะคะ ใช้เวลา 2-3 วันพอสมควรเลยนะคะ กว่าจะตัดต่อได้คลิปหนึ่งเนาะมันก็นานมากนะ ใครจะก๊อปคลิปก็ ขอให้ใส่ จำเช่นพวก เครดิตด้วยนะคะ